น้ำเบิดไอ้กุ้ง
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำเนาะครับเนาะ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อกี้ครับ มันที่แฉะแน่ คอกงัวเฮา เฮาก็เอามาถ่ายบนลานลานสำหรับล้างนะครับเนาะแต่ยังไม่ได้ล้างเอามาถ่ายก่อนครับ มันค่ำแล้วก็บ่ได้ล้างนะครับมื้อนี้บ่ได้อาบน้ำให้มื้ออื่นค่อยอาบ <coughs> มื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งงัวบาโบสแม่บาโบสอ่ะ ไผน้อยยืนนะคุณสวัสดีครับน้องหล่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหล่ะก็มายืนเกามายืนลูบมายืนเทียมงัวให้เฮาคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่มีเวียก <laughs> มื้อใดเพิ่นมีเวียกเฮาก็ถ่ายผู้เดียว <coughs> เอาเด้อครับเด้อผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวโบดซื้อแม่บาโบดเด้อครับแม่ตัวนี้ แม่บาโบดโครงสร้างใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับ เบิ่งความลึกของเพิ่นครับ จากแผ่นหลังมาหาถึงใต้ท้องเนาะครับเนาะ ความลึกโครงสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะ เครื่องโบดบ่ต้องว่าถึงเลยครับ เครื่องโบดหูบามัน <coughs> วัวโบด สถานะตอนนี้ ท้องแปดเดือนกว่าเด้อครับเด้อแปดเดือนกว่า ท้องแปดเดือนกว่าพร้อมสิ พร้อมสิได้กินน้องเหรอน้องหล่ะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
พร้อมสิได้กินน้องแล้ว <coughs> แม่บาโบดท้องกับไผครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะครับเนาะบัดนี้ <coughs> สุดยอดพ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่ง อเมริกันบามันสุดยอดพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ คุณครับเบิ่งได้ครับเด้อ แม่บาโบด ท้องกับสุดยอดพ่อพันธุ์อเมริกันบามันเนาะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนกว่า ตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยเลยครับเด้อพี่น้อง ตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยสำหรับผู้ใดที่ต้องการงัวท้องงัวใหญ่งัวยักษ์ประเภทแม่บาโบดให้ลูกแดงแดงแดงจนดำครับให้ลูก <coughs> หัวโบดที่ให้ลูกแดง <coughs> เฮาสิมาเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้จับได้จองเนาะครับเนาะ มาเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้จับได้จองไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในคอกในฟาร์มนะครับเด้อ
ไง
<coughs> อุ้ยใหญ่เนาะ ใหญ่แล้วก็คุ้นเชื่องนะมันบ่น้องล่ะ
แม่น
ใส่จับให้เบิ่งนะ มันบ่เชื่อปานใดเด้ โอ้ คุณเชื่อง คุณเชื่องครับ น้องลารับประกัน สุดยอด หันแงกหนามันมาเบิ้ง เออ เอาเด้อครับเด้อน้องลาพิสูจน์ให้เบิ้งแล้วว่าคุณเชื่อง แม่บาโบดแม่นี่ ท้องที่สองในท้องนะครับ เด้อท้องแปดเดือนกว่าครับ เดือนหน้าคงได้กินน่องนะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ ผมสิเปิดในราคาเก้าหมื่นสี่พันบาทครับ เอ้า จบเลยเก้าหมื่นสี่พันบาทครับ อีสานส่งฟรีครับพี่น้อง อีสานส่งฟรีเก้าหมื่นสี่พันบาท ความสูงของเพิ่นอยู่ประมาณที่ร้อย เกือบร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้องเลยร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบความเลิกของเพิ่นบ่ต้องห่วงครับ เลิกเลิกเลิกคักครับ <coughs> ความใหญ่ความเลิกความหนา เป็นอันดับหนึ่งเลยแหละครับเว้าถึง <coughs> งัวบาโบดตัวนี้เนาะครับเนาะ คุณสมคุณสมบัติเด่นของเพิ่นเด้อครับเด้องัวโบดนี่ผมสิบอกให้ฟังคือ เพิ่นสิให้ลูกโครงสร้างใหญ่ ให้ลูกโครงสร้างใหญ่ล่ะถ้าใส่พ่อแดงก็ออกแดงครับ ส่วนมากเลยนะครับนะ <coughs> จะเอาหยังมาให้มันกิน มันผักหยัง
แม่นวดตัวนั้นมันกิน
มันผักหยังล่ะเฒ่า
บ่รู้คือกัน
<laughs> เจ้าก็ไม่มันทั่วทีปเนาะ มันของลูกของหัวคล่อง เดี๋ยวอีพ่อจะ ปลดให้ นี่นะครับเด้อ แม่บาโบด คุ้นเชื่องนะครับเด้อพี่น้องสำหรับมือใหม่ ที่อยากเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ งัวตัวนี้ตอบโจทย์ท่านได้เด้อครับเด้อแม่บาโบดท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนกว่าเด้อครับเด้อ เดือนหน้าได้กินน่องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยาก เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในฟาร์มครับ วัวโบ๊ทที่ให้ลูกสวยๆแดงๆโครงสร้างใหญ่ๆอาจสิตอบโจทย์ท่านได้เด้อครับเด้อผมเปิดในราคาซื้อหนึ่งได้สองเก้าหมื่นสี่พันบาทครับ <coughs> นี่ครับถ่ายเพิ่น เพิ่งหาง หางนี่ถึงสนเลยนะครับพี่น้อง แม่บาโบ๊ทเด้อครับเด้อ เบิ่งนมครับนมสวยครับนมสีเต้านมกำลังสิไข่เนาะครับเนาะ <coughs> เละไหมน้องละ เอาเด้อครับเด้อพี่น้อง กะช่วงนี้ผมกะสิมีงัวมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งดู กะอย่าเพิ่งรำคาญนะครับเด้อมีทั้งแม่ลูกมีทั้งแม่สาวมีทั้งแม่ม่านน้องลาครับไปยืนจับให้อ้ายนะ อ้ายสิ ถ่ายให้ มีทั้งแม่ลูกแม่สาวแม่ม่านมีทุกรูปแบบเนาะครับเนาะไผมักแบบใดก็ให้เลือกเลือกชมเอาครับพี่น้องไผมักแบบใดให้เลือกซื้อเลือกหาเลือกจับเลือกจองเอาเนาะครับเนาะ สำหรับผมนี่ <coughs> มักตัวใดผมก็แบ่งทุกตัวแหละครับรักทุกตัวแบ่งทุกตัว สำหรับช่วงนี้ก็ฝากถึงพี่น้องเนาะครับเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเรื่องโรคระบาด lumpy skin เนาะครับเนาะฝากพี่น้องป้องกันดูแลเรื่องทำความสะอาดคอกนะครับเนาะฉีดพ่นยารักษาดูแลวัวกินอิ่มนอนหลับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน <coughs> งัวที่อุดมสมบูรณ์ กินอิ่มนอนหลับมีภูมิต้านทานครับที่ฉีดถ่ายพยาธิบำรุงอยู่สม่ำเสมอ เพื่อเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานให้งัวเนาะครับเนาะบ่ให้งัวอ่อนแอเราก็อาจสิป้องกันได้อีกทางหนึ่ง เพื่อรอวัคซีนเนาะครับเนาะ แต่ผมก็ได้สั่งวัคซีนมาแล้วล่ะครับ <coughs> อีกไม่นานก็คงสิได้ฉีดให้งัวในคอกเบิดซุโตเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ยังบ่มีตัวใดเป็นนะครับเด้อ ก็ซื้อขายปลอดภัยครับ สำหรับพี่น้องที่มาซื้องัวในฟาร์มเนาะครับเนาะ อุ้ยคุณเชื่องคักน้องหล่าเอ้าเว้ากันอีกเทื่อนึงครับแม่บาโบทท้อง Kf สามสิบเอ็ด เปิดในราคา <coughs> แม่บาโบทท้อง Kf สามสิบเอ็ด ท้องแปดเดือนกว่า เปิดในราคา เก้าหมื่นสี่พัน พร้อมจบเลยครับเด้อ เก้าหมื่นสี่พัน อีสานส่งฟรีสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนอกสนใจโทรเลยได้ครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากช่องน้ำนะครับช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปทั้งคลิปต่อไปนะครับเนาะมีงัวหลายมาเปิดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ฟังตลอดช่วงนี้ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ แม่บาโบส ใหญ่อีหลี